แต่สิ่งต่างๆที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
เน็ตไม่มี
ได้ตรัสไว้ก็คือการกระทำนะทำดีเป็นผล
เน็ตไม่มีจะถ่ายเฟซไม่ได้เน็ตไม่มี
ทำชั่วเป็นร้าย นะ ดังนั้นก็ ในการที่เราไม่มี
ถ่าย เฟซ
การละเล่นดนตรีไม่มีอะไรก็ไม่เป็นไร ถือว่าเรามาด้วยจิตศรัทธาความรักมั่น
ไม่ ไลฟ์ไม่ได้ไม่มีเน็ต
ไม่มีเน็ต
ในการที่เราจะ
เพราะเน็ตเราเอาเครื่องกับเครื่องเราอยู่ที่นกอยู่ห่าง
ทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาของเรา ให้เจริญรุ่งเรืองและก็งอกงามสืบต่อไป
ไม่รู้ไม่เห็นมัน
นะ จนชั่วลูกชั่วหลานของเรานะดังนั้นก็ขออนุโมทนากับคุณกฐินทุกท่านนะที่มาจากที่ไกลๆทั้งกรุงเทพทั้งพระประแดงนะโยมปารีนะก็มาร่วมทอดช่วยทุกปี
นกอยู่ห่าง
แล้วก็
แน่นกโทรศัพท์เขาโทรศัพท์
โยมโรจน์ นะคงไปศาล
เขาคุยงานเขาคุยงาน
นะก็ได้ มาร่วมเป็น กฐินทุกๆปี
เขาคุยงาน
นะเพราะว่าบ้านอยู่ที่ในหมู่นี้นะถึงจะไปหากินที่อื่นก็แล้วแต่ เมื่อถึงช่วงเทศกาลกฐินทุกครั้ง นะท่านก็ได้กลับมาช่วยอนุโมทนาในการตั้งวัดสร้างวา
สวัสดีทุกคนนะคะ
หรือตั้ง
เพื่อนๆที่ช่วยอาจารย์สร้างอุโบสถ
ให้พระพุทธศาสนา ยังถาวรสืบต่อไป
ตอนนี้เสร็จแล้วนะคะที่วัดสะพานลาวประชาสรรค์
นะดังนั้นก็ขออนุโมทนาไว้ในที่นี้นะ
วันนี้เรามาทอดกฐินนะคะ
คณะกฐินก็
กาญจน
แห่กันไปตาม
กาญจนบุรีนะคะ
ปกตินะที่เราจะทำกันได้นะ
ที่ท่านได้รวบรวม ช่วยอาจารย์นั้นมาทุกปีทุกปีทุกปีเพื่อนๆทั่วประเทศได้สมทบเงินมาสร้างโบสถ์กับอาจารย์
ดังนั้นก็ขอ อนุโมทนาไว้ในที่นี้นะ ดังนั้นก็ขอ ให้ทุกท่านได้ร่วมกันนะ
เสร็จแล้วค่ะสวยงามมากเลยนะคะ วันนี้อาจารย์ก็
ตอนนี้ก็กำลังแห่
นำชม อุโบสถที่สร้างเสร็จแล้วนะคะ
กระถิ่นกัน นะ
มาฉลองค่ะ
เมื่อครบ 3 รอบ
นะ
แล้วก็
แล้วเดี๋ยวจะเหลืออีก
จะ 3 รอบ 9 รอบแล้วก็ถึงจะเป็นความสะพาน
อันหนึ่งก็คือ ปิดทองฝังลูกนิมิตนะคะ
เมื่อครบก็จะสะพานก็
สวัสดีค่ะ
มา อนุโมทนากฐินในปี
ตรงนี้มาเชีย
เอาได้มอง
2568ต่อไป
ตรงนั้นน่ะ
นั้นก็ขออนุโมทนาศรัทธา
ไม่เป็นไรอาจารย์นั่งอยู่
น่ะดูน่ะ
ญาติโยมทุกท่านที่ได้มาร่วมกัน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ในการทำบุญ
ค่ะเห็นแล้วเห็นแล้ว
ในที่นี้
ไป คนก็ติดขบวน
ไม่เป็นไรไม่ซีเรียส
<laughs> ไป เราต้องอ้อมลูกนิมิตสิ
อ้อม
บาลี
เอาตัวนี้แดดส่องหน้าใสๆ
ถ่ายเลย ไปไหนอ่ะ
เอาป้าต้องวางถ่าย
สอนถ่ายเลยเนี่ยตรงนี้หน้าใส หน้าใสปาวิ่งถ่ายเลยสองวันถ่าย วิดีโอเหรอ วิดีโอไม่ใช่รูปโอเค กล้องบริษัทอยู่ตรงนี้แหละค่ะที่สังวานนะคะ ไหนอะสอนกล้องบริษัทสอนกล้องบริษัทส่งให้สังวาน ส่งให้สังวานนู่นไอ้นี่วิดีโอ กล้องหนูแหละเขาเรียกกล้องบริษัท
มีโปรยฮอนด้วย
โอเคเก็บเลยค่ะ
โปรยนั่นข้างหลังไปนะตั้งวันอยู่ข้างหลัง
เก็บเลยค่ะ เก็บเลยค่ะ เอาไปวางที่เอ็นซี่ได้เลยนะคะ
เก็บดอกเก็บผลแล้ว
เก็บดอกเก็บผล หน้าไม่ใสแล้วตอนนี้
เดี๋ยวอีกรอบอีกรอบ
เดือกรอบหนึ่ง
อันนี้เพิ่งยังไม่ได้รอบเลย
จ้า อ๋อของเราเหลืออีกรอบหนึ่งเป็นรอบที่3
เนี่ยเข้ารอบที่สาม
ตอนนี้หน้าไม่ใส <laughs> เดี๋ยวไปตรงนู้นตรงแสงแดดตรงนู้นที่เดิม เก็บเลยจ้า เก็บเงินจ้าโอเค ไปให้ที่หนองแขมเนาะ ทอฟฟี่ลูกทอฟฟี่ <laughs> ขอบคุณนะคะ
โวยฐาน
ค่ะ นี่พุ่มของเรานะคะ ป้าลีเดินตามหลังมาแล้วนะคะ หน้าใสตรงนี้หน้าใสมาแล้วกล้องบริษัท โอเค เดี๋ยวเก็บนี่ไปให้ เอเจนซี่หนองแขม
นี่มันคือฮอนนะ
ใช่ฮอน ก็ให้อม
อุ้ยมาถือให้มาอ่ะ
จ้ะ
เก็บแล้วเก็บแล้ว ของเราปิดท้ายขบวน
ขอบคุณมากเลย ขอบคุณมากเลย
มาสอนพี่ถ่ายใช่ไหม
ใช่ไหม ตรงนั้นต้องกลางแดดตรงนั้นต้องกลางแดดตรงนั้นตะวัน
ไปตรงนู้นไปตรงแดด
ต้องกลางแดดนะต้องจ่ายธรรมดาตรงนู้น
ต้องออกกันป่ะ เดี๋ยวพี่ถ่ายนี้เลย
ต้องถ่ายตรงนู้น เดี๋ยวชุมเราไปถ่ายตรงนู้น
เราไปถ่ายตรงนู้นใช่ไหมตรงแดดตรงแดดอะ คนมันจะสวยนะมืดก็สวยอ่ะ
คนมันจะสวย
วันนี้สวยทุกคนเขาสวยด้วยบุญ อ้าวเจอแดดแล้วค่ะ
ตรงนี้แหละตรงนี้แหละ
เอาปานันด้วยปานันสังวันเอาปานันด้วย
ครับไม่ได้ไม่พอไม่ใช่ได้สอนที่สอน
ตรงนู้นต้องบริษัท
เอากล้องบริษัท
ต้องบริษัท
กล้องบริษัท
ต้องบริษัท มาสอนไหม
กล้องบริษัทไปแล้วกล้องบริษัท
ไป ให้ไปสังวาน
สอนให้ป้าสังวาน
บางวานก็ ให้ตาใสหน่อยเอาเดี๋ยวแดดหมด
จอดโอ้ยสวยมากอ่ะ เห็นโบสถ์ไหมอ่ะ
ตอนนั้นนะออกไปเห็นแดดหน่อย
เห็นโบสถ์ไหม
ไม่เห็นยังไม่เห็น
ต้องไปตรงนี้ เห็นข้างโอเค ต้องช่วยกัน เราอยู่ร่วมด้วยช่วยกันร่วมด้วยช่วยกัน นี่
ก็ไม่ถ่ายตรงนี้
ตรงนี้เลยมา
ครบไปยังที่หน้าโบสถ์เหรอ
เนี่ยหน้าโบสถ์
เสร็จแล้วเนี่ยรอบนี้เสร็จแล้วตรงเนี้ย
ของเราจบแล้ว
จบแล้วตรงเนี้ย
เดี๋ยวให้เขาไปก่อนเดี๋ยวเราเข้า
เราไปใกล้ๆสิ เราไปใกล้ๆจองคิว
ไปใกล้ๆจะได้จองคิว
จองคิวใกล้ๆ
ตอนนี้ ท่าน กรณี หรือว่าพระกฐินได้ ยกทอดกฐิน นะ ฉันโลกแล้วก็ยกขึ้นมา
ระวังลื่นบันได
ตั้งไว้บนศาลา
ระวัง
ทำได้ทำให้นะ ก็ ก็ขอความ
ปารี ยืนตรงกลางเลย
ที่ อันนี้ก็
ตรงกลางก็ได้ไม่เป็นไร
ตรงกลางเลยปารีตรงกลางเลยตรงกลางเลยกลางเลยเดี๋ยวคนจะ
โมง 45 นาที ก็จะเป็นเวลาที่
พอตกข้างก็นั่ง
เอาขึ้นมาขึ้นมา
10:09 นาทีตามเวลา
นู่นนู่นคนโน้นอ่ะ
ใช้ เวลา 10:09 นาที
สอนขึ้นมา
เป็นเลิก
เอาสอนขึ้นมา
สอนขึ้นมากล้องบริษัทมาแล้วสอนขึ้นมาเลย
ทอด กฐินในปี 2500
ขึ้นมา
ลุกมาแล้วลุกมาแล้วมาเลยเดินมาเลยกล้องบริษัท
เนี่ยอยู่ขั้นนั้นแหละ
จับต่อกล้องบริษัท
ก็ ในการที่เราจะมาร่วมกัน
โอเคเดี๋ยวค่ะแล้วเราขึ้นไปที่วัด
ทอดในปี 2500 ได้
นกอีกรูปหนึ่ง
นะญาติโยมก็ได้มาร่วมกันนะ
ก่อนนะ
โอเค
นั้น
ไปเข้าวัด
ค่ะ
ก็ได้มาร่วมกัน
ไปเข้า ไป
นะ
ขึ้นศาลา
ได้มาจากหลายๆสถานที่
ไปขึ้นศาลาอย่าล้มอีกนะ
ระวังลื่นนะระวังลื่นนะ
นะ
ป้าลีระวัง
ตอนนี้ก็ ได้เดินทางกันมา
ไม่ใส่ไม่ลงมาค่ะสายเดินขา
แล้วก็ได้ตั้งองค์กฐินเอาไว้นะ
สายเดินไม่ไหวมาช่วยอุ้มพอดี
ที่บนศาลา
หนักเปล่า
จากนั้นก็ ขึ้นมาบนศาลา
สอนขึ้น ก็สุด
ก็ในเรื่อง
ไปอยู่ที่วัด
ของโรงทาน
นอก
นะ
อย่า
ได้ยินหรือเปล่าไม่รู้นะ ก็ถ้าได้ยินนะก็โรงทาน
แกเข้าวัด
เวลาเราจะทอด เสร็จแล้วนะค่อยเปิดโรงทาน
บอกแกเข้าวัดเจ้าคุณ
นะ คณะกฐินที่มาร่วมกันทอดนี่ก็จะได้รับประทานอาหารพร้อมๆกัน
มองไม่เห็น
นะในวันในช่วง เปิดโรงทาน ถ้าเปิดไปก่อน
เห็น อยู่
นะเดี๋ยวคน คณะกฐินไม่ได้กิน นะเมื่อเช้านี้ก็เปิดไปรอบหนึ่งแล้วนะ ดังนั้นก็ขอให้เราทุกท่านนะที่มาร่วมออกโรงทาน หรือว่า ผู้ที่จะมารับอาหารโรงทานนะ ก็ช่วยเราใจเย็นๆนะไม่ต้องรีบอาหารหวานข้าวมีเยอะนะดังนั้น ในการที่เราจะรับ อาหารหวานข้าวไปที่
เอา มา
ทางวัด
อยู่ที่ไหนอ่ะดูดีป้านึกว่าให้ป้าลีแล้ว
ไม่ได้ว่า แต่อยากจะให้รับประทาน
งั้นใช่แล้ว
อาหารพร้อมกันนะ
มารีเจอข้างบนใช่อยู่ตรงโต๊ะ
ในเรื่อง การกินการอยู่นะ
อ้าว
อันนี้จะบอกว่าเรามาร่วมกัน
แล้วไม่ได้ให้กับมือป้าลีเหรอ
เออไม่รู้
อ้าว
ก็ต้อง
หรอก
ไปวางไว้ทำไมล่ะ
ร่วมกันกินร่วมกันใช้พร้อมๆกัน
หนูทีพัฒน์ไปอยู่ไหน
นะ
อยู่แล้วมารีเจอแล้ว
ป้าลีถามหาหนูทีพัฒน์
ก็ไม่แน่ใจไงว่าใช่ของพนันหรือเปล่า
อ๋อเจอแล้วแล้วไปอยู่ตรงไหนเดี๋ยวคนหยิบไปนะ
ไม่ประสายนั่งเฝ้าอยู่
อ๋อโอเค
เท่าไหร่ปะนัน
หนูทีพัฒน์เท่าไหร่เอ่ย
สองถุง
เดี๋ยวกันนะ
ตอนนี้คณะกฐินก็
คิดไว้เดี๋ยวลืม
ได้ขึ้นมาบน
จ้าจ้าเดี๋ยวคิดเดี๋ยวคิด
เดี๋ยวลืมยาย
ศาลา การประเรียนนะ ก็เดี๋ยวเราเวลาอีกสักนิดหนึ่งนะ ให้